ง่ายๆเลยก็คือหาสายที่หลุดก่อนเช็คก่อนว่าสายหลุดป่ะ นะสายหลุดป่ะ ดูที่มีสายที่หลุดไหมหรือว่าบัดกรีมันแบบ มันไม่แน่นไม่อยู่หรืออะไรลักษณะนี้นะ สวัสดีครับ PAPABENZ Guitar Shop นะครับผม วันนี้มีเคสหนึ่งนะครับอยากจะลอง ทำคลิปถ่ายให้ดูนะครับเผื่อว่าใครจะเจอปัญหาเดียวกันกับลูกค้าคนนี้นะฮะ ก็ เอากีตาร์มาทิ้งไว้ให้นะครับ เป็น Strat นะครับแล้วก็แจ้งว่า ให้ set up ให้ด้วยนะฮะแล้วก็ เขาแจ้งไว้ว่ามี เสียง hum นะฮะเสียง hum อะไรเงี้ยเป็นเสียง hum ในตัวกีตาร์นะ เวลาเสียบเข้า amp มีเสียง hum นะแล้วก็ฝากให้เช็คแล้วก็ฝาก set up ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า hum มัน hum ยังไงนะผมยังไม่ได้ลองเลยนะลองดู เช็คดูมันมีเสียง hum ตลอดเลยนะเวลาเราปล่อยสายก็จะ hum นะมีเสียง hum เวลาเราปล่อยสายแล้วก็ เสียงกีตาร์ก็ออกบางๆบางๆค่อยๆเลยนะค่อยมากค่อยกว่าเสียง hum เยอะเลยนะ เป็นทุกปิกอัพเลย เรามาดูพวกภาคโทนว่าเป็นไงบ้าง โทนตัวแรกยังใช้ได้นะ ดูโทนตัวที่สอง โทนตัวที่สองยังใช้ได้ โอเค ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใส่นี่มาด้วย เขาใส่ ฝาหลังเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียมอะ ไม่รู้ว่าเขากัน <laughs> ฮัมมาหรือเปล่าใครทำกันฮัมมาหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งฮะเป็นอลูมิเนียมนะฮะเป็นอลูมิเนียมเลย ก็เดี๋ยวเราแกะดูแล้วกันว่าเป็นไงนะครับเดี๋ยวแกะดูกัน มาเดี๋ยวเริ่มแกะกันครับเดี๋ยวเราตัดสายเลยเพราะว่า ลูกค้าบอกว่าให้ set up ให้ด้วยเปลี่ยนสายด้วยนะครับก็ตัดเลย มาดูว่าข้างใน เป็นอะไร นะครับ เป็นวงจรแบบไหน โอ้โห ใช้น็อตใหญ่มานะฮะ ใส่น็อตใหญ่มาดูเหมือนจะมีปัญหา มันน่าจะบาน ในรูแล้ว <laughs> ต้องหาน็อตที่มันใหญ่ขึ้นเพื่อ ที่จะให้มันน็อตมันอยู่นะฮะ โอเคดูจาก selector นะครับ จาก selector แล้วพวก selector กับ pot นี่ก็คือ กีตาร์เป็นกีตาร์สไตล์เป็น พวกสไตล์ญี่ปุ่นเก่าๆนะญี่ปุ่นเก่าๆก็จะใช้ selector ประหลาดๆนี้นะไม่พบเห็นใน ปัจจุบันนะฮะ ก็เป็นเซรามิกนะเป็นเซรามิกมีแม่เหล็กเซรามิกอยู่ข้างบนนี่แปะอยู่เลยเป็นแผ่นนะฮะนี่คือเซรามิก โอเค ผมดูก่อนว่าเบื้องต้นให้ถ้าเบื้องต้นถ้าเกิด ใครที่ อยากลองสุยดูนะฮะอยากลองทำมั่วตัวเองเนี่ยดูก่อนว่า ง่ายๆเลยก็คือหาสายที่หลุดก่อนเช็คก่อนว่าสายหลุดป่ะ นะสายหลุดป่ะ ดูที่มีสายที่หลุดไหมหรือว่าบัดกรีมันแบบ มันไม่แน่นไม่อยู่หรืออะไรลักษณะนี้นะฮะ โอ้โห อยากให้ดูตรงนี้ฮะ ตรงนี้ตรงสายแดง นี่ฮะ มันโยก นี่ฮะ มันโยกจนขาที่เชื่อมต่อมันจะหักแล้ว เนี่ยหรือว่าจะหักไปแล้วก็ได้แต่ว่าเนี่ย บริเวณตรงเนี้ยมันหักแล้ว หนึ่งครั้นั้นพอเจออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วก็เนี่ยมันโยกมากเลยแบบ โยกจนงอกระชากอะ มันเหมือนโดนกระชากหรืออะไรสักอย่างแล้วก็มีการบัดกรีมีรอยบัดกรีก็ เหมือนกับอาจจะแบบเคยซ่อมเคยทำมาว่าตรงนี้มันเคยมีปัญหาที่ pot ตรงนี้อะไรเงี้ยนะแล้วก็มีรอยตะกั่ว ร่วงอยู่ ที่ บน pickguard อย่างเงี้ยเราก็จะเดาได้ว่าอ๋อแสดงว่าตรงนี้มันอาจจะเคยมีการทำมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แสดงว่ามันอาจจะเดาว่าอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้แล้วดูที่ selector หน่อย ดูที่เอ้ยไม่ใช่เรามาดูที่ไอ้จุดแจ็ครูแจ็คนะรูแจ็ค อันดับแรกเจอจุดตรง pot แล้ว ขาที่ขา pot แล้วเรามาดูที่ selector โอเค ไม่หลุดนะไม่หลุดแต่ว่า มันมีการยำมามีการทำมา แบบ ค่อนข้าง ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าอย่างพวกเนี่ยอย่างลาย อันดับแรกคือสายสายเขา wiring ใหม่เหมือนก็ใช้สายใหญ่มากเลยเนี่ย ใช้สายใหญ่มากแล้วก็บัดกรีแบบ จะบัดกรีแบบไม่ค่อยครบอะบางเส้นมันเหมือนกับสายมันก็จะแบบเขาเรียกว่าเส้น ฝอยๆมันไม่ได้ สัมผัสอยู่บน แจ็คแบบ ครบหรืออะไรเงี้ยไม่ได้ทุกเส้นหรืออะไรเงี้ยนะฮะ <coughs> เดี๋ยวเราลองเสียบแล้วลองขยับดูว่ามันฮัมแล้วมันจะหายฮัมไหมเสียบแล้วขยับ โอเคไปเช็คก็เช็คงี้ เราเปิดแอม โอเคตอนนี้ฮัมอยู่ เราก็เอาไขควงเคาะ เคาะปิกอัพหน้าติดอยู่ นะครับ อันดับสอง โอเค นี่เสียงฮัม แน่ ดูนะฮะ ตอนนี้มันมีเสียงฮัมมันมีเสียงฮัมอยู่ พอมีเสียงฮัมแต่ผมเปิดแอมก่อนจะให้ดังกว่านี้ มีเสียงฮัมทีนี้ มันก็จะเวลาเราโยกไอ้สายที่มีปัญหาที่ผมสันนิษฐานเห็นไหมมันจะดับติดติดดับดับติดติด โอ้ผมว่ามันหลุดแล้วล่ะเมื่อกี้ขยับเนี่ยฮะ ดูที่จุดแดงเนี่ยมีจะปัญหาอยู่ที่จุดแดง โอเคเดี๋ยวเราต้องไวริ่งสายใหม่นะไวริ่งสายใหม่แล้วเดี๋ยว ดูกันว่ามันจะหายไหม รื้อสายออกทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวตะกั่วจาก ตรงนี้ออก
ทำไมกันไม่ได้อ่ะจ่ายเงินสดได้ไหม200เท่าไหร่คะ ยอด177อ๋อ ฝากคนสั่งก่อนเลย มันเข้าไม่ได้เหรอ ใช่ค่ะพอดีเปลี่ยนเบอร์ไง ก็ต้องรหัสพินเดิม วิ่งเข้าเลย เอาหมดเลย
เดี๋ยวเราเปลี่ยนแจ็คก่อน ออนใหม่ก่อนนะพอสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นที่แจ็คด้วยอะไรที่จุดที่สำคัญนะอย่างเป็นพวก แจ็ค พวก pot แล้วก็ wiring สายนะฮะแต่ว่าเราเปลี่ยนแจ็คก่อนเพราะมันง่ายนะอันดับแรก ก็บัดกี เปลี่ยนแจ็คละแล้วก็เดินสายใหม่แล้วก็มาต่อที่ pot แต่ดูว่าเป็นไง เท่าที่ฟังมันก็ ดีขึ้นนิดเดียวนะแต่มันยังอาการฮัมยังแรงอยู่ ผมคิดว่าอาการนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราไล่ ผมดูจาก pot จากพวกสายพวกอะไรพวกนี้ผมว่าผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยดีกว่า เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดแล้วก็ลองดูอีกทีว่าพอเปลี่ยนหมดแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างนะ pot อาจจะเป็นที่ pot ก็ได้ หรืออาจจะเป็นเขาต่อสายผิดก็ได้ต้องนั่งไล่สายดูอีกทีนึง โอเคเดี๋ยวกลับมาดูกันใหม่ โอเคจากที่เช็คมาแล้วก็เจอสาเหตุแล้วนะครับ นะฮะสาเหตุ ก็คือ ลูกค้าเนี่ยไปโมมานะฮะ ไปโมมาก็คือ สายที่ wiring เนี่ยเขาใช้สายใหญ่เกินไปนะฮะ เทียบกับสายที่ wiring ที่เป็นเบอร์22เนี่ยมันก็จะ เท่านี้ เปรียบเทียบมา เท่านี้เลย นะฮะ เปรียบเทียบกันนะฮะ สายใหญ่อันใหญ่อันเล็ก ใหญ่มากนะฮะ ดูอันนี้ใหญ่มากสายที่ผิดเนี่ย สายที่เป็นสาย wiring 22 AWG คืออันนี้นะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ นะ พอสายมันใหญ่มากปุ๊บเนี่ย คือพอสายมันใหญ่มากเนี่ยมันจะไปเน้นที่โลนะฮะเหมือนกับ เวลาเขาใช้สายลำโพงของพวก sub bass นะ ก็จะใช้สายใหญ่นะ สายที่ใหญ่แล้วก็ ไอตัวสายเนี่ยมันเป็นสายที่ มันไม่ได้เป็นชุบดีบุกนะฮะมันเป็นสายเป็นเขาเรียกว่าเป็นสายทองแดงนะ ทองแดงถ้าเป็นสายที่ อย่าง วง wiring ในวงจรเนี่ยมันจะเป็น 22 AWG ชุบดีบุกนะฮะ มันจะเป็น <coughs> สเปคของมันนะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ตัวนี้ นี่ตัว pot นะฮะตัว pot เป็น pot 500K นะครับ อีกปัญหาหนึ่งนะครับพอ 500K ปุ๊บ เสียงมันก็จะหนามากเกินไปนะฮะ มันก็ทำให้มีอาการฮัม นะฮะแต่มันไม่ได้หมายความว่าตัวนี้เป็นปัจจัยหลักนะฮะก็คือบางทีเราก็อาจจะโมใส่ได้นะใส่ใน single coil ก็ได้แต่ว่าเสียงมันก็จะ หึมหึมอ่ะมันจะมีความหึมหึมกว่านะฮะแต่ว่าปกติ single coil เขาก็จะเป็น 250K พอไปเจอกับไอ้สายวงจรใหญ่ๆเบ้อนะมันก็เลยยิ่งคางนะฮะ ก็เลยจะทำให้ยิ่งคลาง ผมก็เปลี่ยนเป็นของ Ernie Ball ไปนะตัวนี้ 210K Ernie Ball โอเค นี่เรามาเปิดดูว่าฮัมไหมนะมาลองกัน นี่ ไม่ค่อยฮัมละนะฮะไม่ค่อยฮัมละถ้าเราจับแล้วก็เงียบ เห็นนะ ถ้าจับก็เงียบละ โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับใส่สายใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ฟังเสียงกัน อาการฮัมแบบตอนแรกไม่มีแล้วนะไม่ฮัมแบบตอนแรกแล้วนะครับ ก็สรุปอีกทีหนึ่งกีตาร์ตัวนี้ เป็นกีตาร์ที่ ผมถามกับ เจ้าของแล้วเจ้าของเขาทำเองนะเขาทำเองก็คง ทำถูกบ้างผิดบ้างอะไรนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาใช้สายใหญ่เพื่ออะไรนี่ผมยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวตอนเขามารับก็เดี๋ยว ลองคุยกัน เดี๋ยวค่อยถามเขาว่าทำไมใช้สายใหญ่หรืออะไรดูใครมาอะไรเงี้ยนะ ก็ จริงๆกีตาร์ตัวนี้มันยังมีปัญหาอีกนะอย่างเช่น pot พวกนี้ผมเดาว่า pot tone เนี่ยตรงก็ยังเขาก็น่าจะใส่ 500K มานะเพราะผมมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างหนามันบื้อเสียงมันบื้อเกินไปบื้อเกิน strut นะ แล้วก็นะ ไปเปลี่ยนแจ็คแล้ว แล้วก็ ด้วยตัวสายที่เขา ติดมาให้ผมใช้ให้ใส่เนี่ยผมเป็น Ernie Ball แต่ผมเดาว่ามันน่าจะเป็นของปลอมนะ เพราะว่า สายมันแข็งอะสายมันจะแข็งแล้วก็ output น้อย output น้อยก็คือพอเวลาเรา strum อะไรพวกนี้มันก็จะแบบมันไม่ค่อยมี dynamic แล้วก็ค่อนข้างแข็งเพราะจริงๆ Ernie Ball นี่เป็นสายเขาเรียกว่าเป็นสายประเภทที่แบบนิ่มนะ ทุกคนที่ใช้อยู่ใช้ Ernie Ball ก็น่าจะรู้ว่า Ernie Ball นี่นิ่มนะแต่นี่ถือว่าแข็ง ถือว่าเป็นแข็งเลยนะ ต้องทำอีกพอสมควรตัวนี้ต้องทำอีกพอสมควร ก็เสียงที่ได้มันก็จะออกทึบๆอะทึบๆไม่ค่อยมี dynamic เท่าไหร่แต่ว่าโอเคเราแก้ hum ตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการแล้ว นะครับ setup เรียบร้อย ก็ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะก็ เม้นบอกกันนะฮะเผื่อว่าถ้าชอบกันจะได้ทำอีก เยอะๆนะเพราะว่า ลูกค้าก็เอามาซ่อมเรื่อยๆนะมีหลาย เขาเรียกว่าปัญหามีปัญหายุ่นปัญหานี่เยอะนะบางทีก็ได้แชร์กันจะได้ บางทีก็อาจจะได้แบบว่าเพื่อนๆก็อาจจะได้แก้เองได้ไม่จำเป็นต้องส่งช่างหรือว่าปัญหาที่มันไม่ได้ยากมากอะไรเงี้ยก็ ทำเองได้โมเองได้ซ่อมได้เบื้องต้นอะไรเนี่ยนะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ